เพียงแค่กล่าวคำคำนี้คำเดียวด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา มีกายงดงาม และมีวิมานที่มีรัศมีสว่างไสวทั่วทุกทิศอย่างน่าอัศจรรย์ ในพระไตรปิฎกได้พูดเรื่องผลบุญของการอนุโมทนาที่ทำให้เกิดในวิหารวิมานว่า ท่านพระอนุรุทธเถระได้ถามนางเทพธิดาตนหนึ่งว่าเหตุใดมีวรรณะงามยิ่งนัก มีรัศมีส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่เหมือนดาวประกายพฤกษ์ มีเสียงอันเป็นทิพย์น่าฟัง รื่นรมใจ มีกลิ่นทิพย์อันหอมหวนยวนใจ เสียงของเครื่องประดับผมก็ดังไพเราะดุจเสียงดนตรี แม้พวงมาลัยบนศีรษะก็มีกลิ่นหอมชวนให้เบิกบานใจ หอมฟุ้งไปทั่วทุกทิศ ขอท่านจงบอก นี่เป็นผลแห่งกรรมอะไร นางเทพธิดาตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ นางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นสหายของดิฉัน อยู่ในเมืองสาวัตถี ได้สร้างมหาวิหารถวายสงฆ์ ดิฉันเห็นมหาวิหารนั้น แล้วมีจิตเลื่อมใส อนุโมทนา ก็วิมานอันเป็นที่รักนี้ อันดิฉันได้แล้ว เพราะการอนุโมทนาด้วยจิตบริสุทธิ์ แต่อย่างเดียวเท่านั้น วิมานนี้เป็นวิมานอัศจรรย์น่าดู น่าชม โดยรอบสูง 16 โยชน์ เลื่อนลอยไปในอากาศ ได้ตามความปรารถนาของดิฉัน ดิฉันมีปราสาทเป็นที่อยู่อาศัย อันบุญกรรมจัดแจงเนรมิตให้เป็นส่วนๆ งามรุ่งโรจน์ตลอดร้อยโยชน์โดยรอบทิศ วิมานอันมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทิศน่าอัศจรรย์ น่าดูน่าชมเช่นนี้ เกิดแต่ดิฉัน เพราะกุศลกรรมทั้งหลาย ควรทำบุญโดยแท้ สาธุและอนุโมทนาคืออะไร บางท่านเวลาได้ยินหรือได้รับฟังเกี่ยวกับธรรมะ บ้างจะพูดว่าสาธุบ้างละ โมทนาบ้างละ โดยที่ผู้พูดอาจจะไม่รู้ความหมายเลย อาจเป็นเพราะได้ยินหรือพูดตามๆกันมา ซึ่งในความหมายของคำว่าสาธุและคำว่าอนุโมทนา มีความหมายว่าอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำว่าสาธุและอนุโมทนาไปพร้อมๆกัน ความหมายของคำว่าสาธุ ข้อมูลส่วนใหญ่เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระธรรมวิสุทธิกวี พิจิตร ทิตะวันโน วัดโสมนัสวิหารกรุงเทพ สาธุมาจากรากศัพท์ว่าสาธุ หรือสธุ ในความหมายว่าสำเร็จและประกอบด้วย รู ปัจจัย สาทะ บวกรู ก็คือสาธุ ส่วนในคัมภีร์อภิธานปทีปิกา ได้จำแนกการใช้คำว่าสาธุไว้6ใน กล่าวคือ สุนทระ หมายถึงดีงาม ทันหิกัมมะ เป็นการย้ำอีกครั้ง เพื่อการกระทำนั้นมั่นคงยิ่งขึ้น อายาจนะ เป็นคำอ้อนวอนหรือเรียกร้อง เมื่อเริ่มต้นจะพูดอย่างอื่นต่อไป สัมปจิตชนะ เป็นการรับคำหรือยอมรับคำพูดของผู้อื่น สัจชนะ หมายถึงคนดี สัพพหังสา เป็นคำแสดงความยินดีหรือพอใจ ได้ยินแต่ว่าสาธุ สาธุ แต่ไม่รู้แปลว่าอะไร สาธุในภาษาไทยมีความหมายอย่างน้อย5อย่าง 1. สาธุหมายถึงอนุโมทนา แสดงความยินดี ตกลง เห็นด้วย เช่น เวลาเราเห็นด้วยกับใคร ตกลง โอเค เราก็บอกสาธุ เห็นด้วย เห็นด้วย สมมุติว่าเราเลือกตั้ง เห็นคะแนนเสียงเรา ก็บอกสาธุ ไม่ต้องปรบมือกราวๆ เพราะปรบมือเป็นของฝรั่งเขา คนไทยคือสาธุ เห็นด้วย เหมาะสมแล้ว หรืออาจารย์รู้ว่าศิษย์กราบสวย อาจารย์ก็บอกสาธุ ดีแล้ว อนุโมทนายินดีด้วย 2. สาธุหมายถึงยังประโยชน์ให้สำเร็จ คือให้สำเร็จประโยชน์ เช่น ได้ยินคำว่า มัตตัญญุตา สทา สาธุ ความรู้จักประมาณให้สำเร็จประโยชน์เสมอ 3. สาธุหมายถึงขอให้สมพรปากกับคำอวยพรที่ท่านให้ อย่างเช่น อันนะภาระในครั้งสมัยพุทธกาลเป็นคนยากจนเข็ญใจ ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้อธิษฐานคำว่า จนอย่าได้มี และจงได้รู้ธรรมอย่างท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ให้พรว่า อิจฉิตังปฏิทังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชตุ สัพเพ ปุเรนะ สังกัปปาจันโท ปัณณรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา ซึ่งแปลว่า ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีจึงรับว่าสาธุขอให้สมพรปากท่าน 4. สาธุหมายถึงขอโอกาสอันนี้เป็นสำนวนของพระอย่างสมมุติว่าจะอาราธนาศีลก็จะขึ้นว่าสาธุสาธุมะยังพันเตเคยได้ยินบ้างไหมเหมือนกับว่าคนเป็นครูบาอาจารย์จะทำอะไรก็ขอโอกาสพระเถระเสียก่อนเช่นจะเปิดหน้าต่างก็ขอโอกาสท่านอาจารย์ครับผมจะเปิดหน้าต่างทำอะไรต้องบอกผู้ใหญ่เสียหน่อยไม่ใช่ทำพรวดพรวดไปขาดความเคารพการทำขอโอกาสอย่างนี้ท่านเรียกว่าสาธุภาษาบาลีภาษาไทยว่าขอโอกาส 5. สาธุหมายถึงแสดงความต้อนรับแสดงความยินดีชัยโยโห่ร้องกราบไหว้ยกตัวอย่างเวลาสมเด็จพระสังฆราชหรือใครก็ตามเสด็จไปต่างประเทศ เช่นเนปาลเขานิยมเวลามาต้อนรับเขาจะร้องสาธุตลอดทางที่มาต้อนรับสาธุตัวนี้คือขอยินดีต้อนรับ ส่วนคำว่าอนุโมทนามีความหมายดังรายละเอียดต่อไปนี้ อนุโมทนามีคำอยู่คำหนึ่งที่ชาวพุทธพูดกันจนติดปากคำนั้นก็คืออนุโมทนาความหมายของอนุโมทนาคืออะไรและเมื่อไหร่ที่ควรใช้คำนี้คำตอบก็คือ อนุโมทนาหมายถึงการแสดงความชื่นชมยินดีในบุญหรือความดีที่ผู้อื่นทำการอนุโมทนานั้นอาจทำด้วยการพูดเขียนหนังสือหรือแสดงกิริยาก็ได้เช่นเมื่อได้ยินเสียงย่ำของกลองที่วัดในตอนเย็นแสดงว่าพระท่านทำวัดเย็นจบก็ยกมือขึ้นประนมไหว้เปล่งวาจาว่าสาธุเป็นการอนุโมทนาต่อพระสงฆ์ที่วัดหรือมีใครทำบุญแล้วมาบอกให้ทราบทราบแล้วก็ยกมือขึ้นสาธุเป็นการอนุโมทนาบุญของเขาด้วย เรียกการพูดแสดงความยินดีในความดีของผู้อื่นว่าอนุโมทนากถาเรียกหนังสือรับรองการบริจาคที่วัดออกให้แก่ผู้บริจาคทรัพย์ทำบุญว่าโมทนาบัตรหรือใบอนุโมทนา เรียกบุญที่เกิดจากการอนุโมทนาตามตัวอย่างข้างต้นว่าอนุโมทนาไมบุญ และการที่ภิกษุกล่าวสัมโมทนียกถาอันแปลว่าถ้อยคำอันเป็นที่บันเทิงใจใช้เรียกการที่ภิกษุผู้แสดงความขอบคุณหรือกล่าวถึงประโยชน์และอานิสงส์ของความดีของบุญกุศลที่ทายกทายิกาได้ทำเช่นถวายอาหารสร้างกุฏิสร้างหอระฆังเป็นต้นไว้ในบวรพระพุทธศาสนาบางทีเรียกว่าอนุโมทนากถาส่วนในหนังสือศาสนพิธีเล่ม2ฉบับมาตรฐานโดยคณาจารย์แห่งโรงพิมพ์เลี่ยงเชียงได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ธรรมเนียมของพระภิกษุสามเณรเมื่อได้รับถวายปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารหรือทานวัตถุใดๆก็ตามจากทายกทายิกาจะต้องทำพิธีอนุโมทนาทานนั้นไม่ว่าจะได้รับรูปเดียวหรือหลายรูปก็ตามต้องอนุโมทนาทุกครั้งจะละเว้นเสียมิได้ถือว่าผิดพระพุทธานุญาตต่างแต่ว่าอนุโมทนาต่อหน้าหรือลับหลังเท่านั้นธรรมเนียมนี้ปฏิบัติมาตั้งแต่พุทธกาลแล้วฉะนั้นการอนุโมทนาทานจึงเป็นประเพณีมานานในหมู่สงฆ์การประกอบพิธีอนุโมทนาลับหลังทายกทายิกามีวิธีเดียวคือการบิณฑบาตที่ต้องออกรับในสถานที่ต่างๆทั่วไปไม่จำกัดกรณีเช่นนี้ไม่ต้องอนุโมทนาต่อหน้าขณะที่รับบิณฑบาตแต่กลับมาถึงวัดฉันอาหารเรียบร้อยแล้วจึงอนุโมทนาหรือยกไปอนุโมทนาในช่วงทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นก็ได้ สำหรับคำว่าสาธุแปลว่าดีแล้วชอบแล้วดังนั้นการเปล่งวาจาว่าสาธุก็เพื่อแสดงความเห็นชอบด้วยชื่นชมหรือยกย่องสรรเสริญเพื่ออนุโมทนาในบุญหรือความดีที่ผู้อื่นทำนั่นเอง